มา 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 มาหายาย มาหายายตัวเอง แบ่งให้น้องเล่นแล้วนี่ ไม่ต้องร้อง มา มาสวดมนต์กัน สวดมนต์กันเร็ว ทำวัตรเช้ากันเร็ว กอเอ๋ย กอเอ๋ย มาท่องกว่ามา กอเอ๋ย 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 <laughs> กอเอ๋ย งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ใช้ดี ชอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ ซอโซ่ อี ชอเชอ คู่กัน ยอผู้หญิง ได้ ได้ โอ๊ย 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 ยอผู้หญิงโสภา อ่านก่อนลูก ตัก ตบตักหุนหัน ทอฐารอง หอหีบใส่ผ้า หอจุฬา สอง ออ่างเนืองนอง ยาย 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 อย่าปิด อย่าปิด ออ่างเนืองนอง
เอาปิด อะไรล่ะบัดนี้
ฮอนกฮูกตาโต
พี่พลอย พี่พลอยเข้าไม่ได้
น่าจะใส่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ เราจะไม่ได้ใส่ จะเก็บแล้ว พี่พลอยกลับเข้ามา ภาษาเทพมาแล้ว <laughs> ภาษาเทพมาแล้ว
คือคนนอนอยู่นี่เห็นบ่ เสียงไห้แล่นเข้าไป ไปตบดาบ หลับเลย
เอาเปิดทำไม เขาเล่นดีแล้ว อย่าเพิ่งเปิด ระวังมือ นั่นแหละ คือเด็กเล่นน่ะ อย่างนี้แหละดีแล้ว อุ้ย อ๋อ อย่าปิดยาย ช่วยด้วย ทีนี้ยายบีเอาได้ไหม ยายบีเอาได้ไหม ยายบีเอาได้ไหม ยายบี ยายบีจับ ช่วยด้วย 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 โอ้โห ดูล็อกเก็ต ทุบกระจก